ลัทเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยคัพคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าจะขอนอบน้อมนมัสการ ประนมขึ้นเหนือเศียรสิโรธด้วยเทพยาเจ้าจงเปรมปรีดาปาโมทมโนสาร จำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเลืองเดชอีกทั้งเท้าไทยเทเวศทั่วทุกทิศา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยาเจ้าจงมาสู่สโมสรประชุมช่วยอำนวยอวยชัย ที่ข้าพเจ้าได้ทำการเคารพนอบไหว้บูชาครู ขออัญเชิญท่านจงมาสู่โรงพิธีในพิธี แต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 และพิธีกล่าวอำลาของคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ขออัญเชิญเทวันทุกชั้นฟ้า จงลงมาชูช่วยอำนวยผล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงมาดลชูช่วยอำนวยชัยขออัญเชิญองค์อินปิ่นดาวดึงสาจอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยานขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ประกาศสิทธิ์คณะกรรมการศึกษาคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา 265 ให้กล่าวตามเสียงดังๆนะครับ กล่าวคำปฏิญาณ
กล่าวคำปฏิญาณ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายสมเกียรติ
นางสาววรัญญา
เป็นคณะกรรมการนักเรียน
เป็นคณะกรรมการนักเรียน
โรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม
โรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม
ประจำปีการศึกษา 2565
ประจำปีการศึกษา 2565
ให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ให้สัตย์ปฏิญาณว่า
เสียงดังๆด้านหลังให้เสียงดังๆนะครับคณะกรรมการนักเรียนใหม่นะครับให้เสียงดังๆเลยนะครับช่วยกันข้อหนึ่ง
ข้อ 1
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเทิดทูน
จะเทิดทูน
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งสถาบัน
ซึ่งสถาบัน
ชาติ
ชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และระบอบประชาธิปไตย
และระบอบประช ธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อ 2 ข้าพเจ้า
ข้อ 2 ข้าพเจ้า
จะประพฤติตน
จะประพฤติตน
อยู่ในระเบียบวินัย
อยู่ในระเบียบวินัย
ของโรงเรียน
ของโรงเรียน
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
กฎหมายอย่างเคร่งครัด
กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ข้อ 3 ข้าพเจ้า
ข้อ 3 ข้าพเจ้า
ขออุทิศตน
ขออุทิศตน
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่พี่น้องชาวเขียวน้ำตาล
แก่พี่น้องชาวเขียวน้ำตาล
เพื่อสังคม
เพื่อสังคม
และประเทศชาติเป็นสำคัญ
และประเทศชาติเป็นสำคัญ
ข้อ 4 ข้าพเจ้า
ข้อ 4 ข้าพเจ้า
จะทำตามนโยบาย
จะทำตามนโยบาย
ที่หาเสียงไว้
ที่หาเสียงไว้
จนครบทุกข้อ
จนครบทุกข้อ
เป็นคนดี
เป็นคนดี
เป็นคนเก่ง
เป็นคนเก่ง
เป็นแบบอย่างที่พึ่ง
เป็นแบบอย่างที่พึ่ง
แก่พี่น้องชาวเขียวน้ำตาลตลอดไป
แก่พี่น้องชาวเขียวน้ำตาลตลอดไป
ขอเสียงของเราชัยโย3 ครั้งพร้อมกันครับชัย โย ชัย โย ชัย โย ลำดับต่อไปเป็นพิธีสำคัญขอเรียนเชิญท่านผู้ในการให้ท่านผู้ในการนะครับเราจะบอกทีละอย่างนะครับมีอะไรเตรียมไว้นะครับ เอาไม้วางลงลูกไม้วางลงก่อนนะครับเตรียมตัวนะครับ มอบธงชาติ รับมอบครับ ภูผาเตรียมธงต่อไปนะครับ มอบธงโรงเรียน ไปช่วยเพื่อนอนุวัฒน์ไปช่วยเพื่อนถือ นะครับเตรียมปลอกแขนไว้นะครับเตรียมปลอกแขนไว้ พานุวัฒน์รับ นะครับ มอบปลอกแขน มีอะไรมอบก็มอบไม่หมดครับ มีเงินไหม ถ้ามีเงินก็มอบนะครับเป็นทุนสำรองนะ นักเรียนครับพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับเทพยดาท่านมองอยู่พวกเราจะพูดคุยกันนะครับ มอบนะครับเอาถือไว้ลูกช่วยกันท่านผู้ในการ มอบปลอกแขนครับ ภาระหน้าที่ของคณะกรรมการ นะครับ ปี 64 ก็หมดสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปขอให้ท่านผู้ในการกล่าวนะครับแสดงความยินดีแล้วก็แสดงความรู้สึกให้กับโรงเรียนนะครับ
ครับก็ สวัสดีคณะครูทุกท่าน ลูกๆนักเรียนทุกคน คณะกรรมการนักเรียนชุด ปี 2564 แล้วก็ปี 2565 นะครับ ก็ต้องขอชื่นชมคณะกรรมการนักเรียนชุดปีการศึกษา 2564 นะครับที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดนะครับ เราจะได้จัดโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอาจจะไม่เต็มที่ นะครับ คณะกรรมการก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดี นะครับ เมื่อสิ้นปีการศึกษา 2564 มีการเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ นะครับ ก็ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นักเรียน ปีการศึกษา 2565 นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ระหว่าง โรงเรียนกับนักเรียนระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง นะครับ เป็น เครื่องมือสื่อสารในการทำความเข้าใจ ระหว่าง คณะครูฝ่ายบริหารกับนักเรียน นะครับ อันนั้นคือภาระหน้าที่ เสนอความต้องการนะครับ มายังฝ่ายบริหารของโรงเรียนเพื่อที่จะ นำเข้าสู่แผนปฏิบัติการประจำปีต่อไป นะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรนั้นก็คงต้องบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ก็ หวังว่านักเรียนก็คงจะเสนอแนะ สิ่งดีๆ ข้อคิดดีๆ หรือว่านโยบาย นะครับที่ นักเรียนอยากดำเนินการ เพราะว่า ถือว่าเราเป็นตัวแทนนักเรียนทั้ง 1,400 คนนะครับ มาทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ขอให้ คณะกรรมการทั้งชุดเก่านะครับ และชุดใหม่ นะครับ มีความสุขตลอดปีการศึกษา 2565 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นักเรียนทำความเคารพ ลำดับต่อไปขอ
การรองผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกท่านแล้วก็สวัสดีรุ่นน้อง ชาวเขียวน้ำตาลทุกคนแล้วก็เพื่อนๆม.6 นะครับ ก็ผมนายกรภัทร ทานบันเทิงเป็นประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 แล้วก็เป็นประธานพรรคคนละครึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับผมก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนเลยนะครับที่ไม่สามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้เมื่อปีที่แล้วสักข้อเลยเพราะว่า เรียนออนไลน์ ก็ ยังไงก็ขอบคุณทั้ง 590 กว่าคะแนนเสียงที่เลือกพวกเรามานะครับ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ได้มาทำงานที่โรงเรียน รับใช้ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วครับผม ยังไงก็ขออวยพรให้รุ่นใหม่ ทำงานให้ดีกว่าพวกผมนะครับสู้ๆนะครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการ หมดวาระวันนี้นะครับท่านกรรมการปี64กับหลังหันมอบธง มอบธงครับ มอบธง กลับไปยืนอยู่ด้านหลังนะครับกรรมการชุด65ขึ้นมาแทนนะครับขึ้นมาแทนมอบธงมอบปลอกแขนมอบอะไรมอบทั้งหมดนะครับ มอบทั้งหมดมอบเลยนะครับมอบแล้วนะครับ มอบแล้วนะครับ ขึ้นมาครับแถวด้านหน้าครับจะได้เข้าเรียนคาบแรกนะครับเดี๋ยวจะให้กล่าวนะกล่าวแสดงความรู้สึกนะครับด้านหน้านะครับ มอบแล้วหมดภาระหน้าที่ของคณะกรรมการปี64แล้วเหลือต่อไปก็เป็นภาระหน้าที่ของคณะกรรมการปี65ที่จะนำพานาวาชาวเขียวน้ำตาลของเราเข้าสู่ จุดหมายปลายทางนะครับ ในเรือนั้นมีพวกเรา 1,400 กว่าคน นะครับ พวกเราก็ช่วยกันพายเนาะ นาวานี้ก็จะเดินทางนะครับ มอบแล้วก็เข้าอยู่ด้านหลังครับขยับขึ้นมาลูกปี65ขยับขึ้นมา ถือธงด้วยภาระหน้าที่ของเราแล้วขยับขึ้นมาครับ เชิญครับ
กราบเรียนผู้บริหารรองผู้บริหารและคณะครูทุกคน และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเขียวน้ำตาลทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาวงศ์จรุงโรจน์เป็นรองประธาน ของพรรค BN The New Way พวกเราขอขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงที่โหวตและไว้ใจให้พวกเราได้มาทำหน้าที่นี้ พวกเราจะไม่ขอสัญญานะคะว่าจะทำให้ได้ แต่จะพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุด และทำให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเราพูดจริงทำจริง อันนี้ก็ขอขอบคุณที่เลือกพวกเราขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับเสียงดังครับแสดงความยินดีครับเชิญ ทุกท่านพักผ่อนนะครับก็เป็นอันว่าพิธีการปีนี้เสร็จสิ้นไปแล้วก็รอปีหน้าต่อไป นะครับเดินลงด้านซ้ายด้านขวาเดินลงได้เลยนะครับ พิธีทรงเกียรตินี้